สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่อง ขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนคร โดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นกจะพาทุกท่านนะคะ มาพูดคุยเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดของ Honda ที่กำลังร้อนแรงมากในขณะนี้ นั่นก็คือ New ADV สามร้อยห้าสิบ มอเตอร์ไซค์พรีเมียมออโต้รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ Wait for no one ออกไปท้าทายทำไมต้องรอ ที่ได้พรีเซนเตอร์นะคะ เป็นดาราหนุ่มนะคะ มาดเข้มอย่างคุณกาย แล้วก็คุณภูรินะคะ ที่มีการเปิดตัวไลฟ์กันไปเมื่อวานนี้ วันนี้นะคะ ตั้งแต่ที่จบไลฟ์จนถึงณวันนี้มีลูกค้าถามไถ่เข้ามาเยอะมากเลยว่าแบบจองได้หรือยังรถวางจำหน่ายหรือยัง แล้วราคาเท่าไหร่ ต้องดาวน์เท่าไหร่ มีกี่สี มีกี่รุ่นนะคะ วันนี้เซลล์พี่นกจะเอามาเล่าให้ฟังค่ะ New ADV สามร้อยห้าสิบ นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี Plus สี่ วาล์วขนาด สามร้อยสามสิบ ซีซี นะคะ เพิ่มกำลังการขับเคลื่อน แล้วก็อย่างที่รู้กันดีว่าแบบตัวเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี Plus เนี่ย ของเขามีข้อดีก็คือลดแรงเสียดทานนะคะ แล้วก็ส่งกำลังได้อย่างต่อเนื่อง สมรรถนะเครื่องเนี่ยเต็มกำลังเลย นอกจากนี้เนาะยังให้ในเรื่องของการขับขี่ที่นุ่มนวลแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ในส่วนของ ADV นะคะของเขาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่เป็นสไตล์ adventure นะคะ ตั้งแต่สมัยตัวที่เป็น ร้อยห้าสิบ ซีซี ละนะคะ พอเปลี่ยนมาเป็น New ADV สามร้อยห้าสิบ ซีซี เนี่ย ของเขาก็ยังคงดีไซน์แบบ adventure มา แต่ว่าเป็นดีไซน์ที่เท่ดุดันนะคะ บอกแล้วว่าสไตล์สาย adventure เนี่ยต้องชอบเนาะ แต่ว่าถึงจะ adventure เนี่ยบอกเลยว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องการขับขี่ที่สบาย จนเรียกกันว่าเป็น เอส ยู วี Bike เลยทีเดียวนะคะ ที่บอกว่า New ADV สามร้อยห้าสิบ นะคะ เป็น เอส ยู วี Bike เนี่ย ก็เพราะว่าในเรื่องของการขับขี่ของเขาเนี่ยทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกสบาย กับออปชันที่ให้มานะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ในเรื่องของระบบกันสะเทือนอด้านหน้านะคะ ใช้โช้คอัพแบบหัวกลับขนาด สามสิบเจ็ด มิลนะคะ ถือว่าใหญ่มาก แล้วก็มีช่วงความยาวถึง ร้อยยี่สิบห้า มิลด้วยกัน นั่นแปลว่าอะไร ระยะยุบนะคะ เยอะมากๆ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราขับในทุกสภาพถนนนะคะ ของเขามีระยะยุบที่ดีเนี่ยทำให้การขับขี่เนี่ยบอกเลยว่านุ่มนวลมากขึ้นเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะโช้คอัพ พร้อมกับ sub tank คู่ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็ยิ่งทำให้การขับขี่เนี่ยยิ่งนุ่มนวลขึ้นไปอีกนะคะ ที่สำคัญนะโช้คอัพที่ให้มาทั้งด้านหน้าแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยเป็นของโชวะนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอ๋อดีแล้วก็แบบใช้งานมากับรถที่เป็นออโต้พรีเมียมเนี่ยหลายๆรุ่นมาแล้วนะคะ การันตีในเรื่องของคุณภาพเลยทีเดียว อย่างที่สองนะคะที่ทำให้ตัว New ADV สามห้าศูนย์ เนี่ยเป็นกึ่ง เอส ยู วี นะคะ เนื่องจากว่าให้ในส่วนของล้อนะคะเป็นแบบ dual purpose นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็น semi off road เลยทีเดียวนะคะ คือสามารถขับทางเรียบก็ได้ หรือว่าขับสไตล์ off road กึ่งกึ่ง off road ก็ทำได้ เขามาพร้อมกับอลูมิเนียมนะคะ เป็นล้ออลูมิเนียมแบบ X shape นะคะ มี หก ก้าน มีความสวยงามมากๆ น้ำหนักเบานะคะ เป็นยางกึ่งวิบากเนาะ อย่างที่บอก ทำให้เนี่ยไม่ว่าจะวิ่งบนทางเรียบ หรือว่าเส้นทางที่สไตล์ออฟโรดขรุขระหน่อย ตัว New ADV สามห้าศูนย์ ก็เอาอยู่ค่ะ อย่างที่ ห้า นะคะ ก็คือในส่วนของ U-Box ซึ่งเป็น U-Box ขนาดใหญ่มากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยความจุเนาะถ้าวัดเป็นลิตรเนี่ยมากถึง สี่สิบแปด ลิตร แต่ถ้าถามว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยใหญ่ขนาดไหน ใหญ่ขนาดใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ สอง ใบค่ะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะขับเดินทางไกลนะคะ แทบจะไม่ต้องติดกล่องท้ายเพิ่มเนี่ย ก็ใส่ของได้แบบเหลือๆเลยทีเดียว อย่างที่ หก นะคะ ก็คือเรื่องของสัญญาณไฟ อี เอส เอส นะคะ หรือที่เรียกกันว่า Emergency Stop Signal นะคะ ตัวนี้คืออะไรก็คือสัญญาณไฟฉุกเฉินกระพริบนะคะ บอกให้รถคันหลังเนี่ยรู้ว่าเรากำลังเบรกกระทันหันเนาะในขณะที่ขับขี่ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น อย่างที่ เจ็ด ค่ะ ก็คือในเรื่องของกุญแจรีโมทหรือกุญแจอัจฉริยะที่ทาง Honda เรียกว่า Smart Key นะคะ แล้วก็ Smart Controller ซึ่งตัวนี้เป็นกุญแจอัจฉริยะที่มาพร้อมกับฟังก์ชันควบคุมการทำงาน สั่งการได้ครบถึง สาม ฟังก์ชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการระบุตำแหน่งรถ สัญญาณการขโมย และก็ใช้ในเรื่องของการปิดเปิดสัญญาณรีโมทนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือ เจ็ด อย่างหลักๆนะคะ ที่มีในตัว New ADV สามห้าศูนย์ ทั้งตัวที่เป็น Standard Type แล้วก็ตัว Road Sync Type นะคะ แต่ว่าความพรีเมียมยังไม่หมดเท่านั้นสำหรับท่านที่ต้องการความพรีเมียมขึ้นไปอีก คุณสามารถเลือกรุ่นที่เป็น Road Sync Type นะคะ ซึ่งเขาให้มาพร้อมกับระบบเทคโนโลยีที่บอกเลยว่าตอบโจทย์สายเทคโนโลยีได้อย่างตรงตัวเลยทีเดียวค่ะ ในรุ่นที่เป็น Road Sync Type นะคะ เขาให้ในเรื่องของ เอช เอส วี ซี เอส นะคะ หรือที่เรียกว่า Honda Smartphone Voice Control System ระบบการสั่งการด้วยเสียงบนสมาร์ทโฟนนะคะ เป็นเทคโนโลยีอัจฉริยะจาก Honda ใช้งานง่ายๆนะคะ เพียงแค่โหลดแอปพลิเคชัน Honda Road Sync ก็สามารถเชื่อมต่อกับรถของคุณได้ แล้วก็สามารถใช้งานได้ในขณะที่คุณขับขี่ ไม่ต้องละสายตาจากถนน เพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยได้อีกมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่าในส่วนของระบบ เอช เอส วี ซี เอส เนี่ย ก็มีข้อจำกัดอยู่นิดนึงนะคะ ซึ่ง User หรือว่าผู้ใช้รถหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็มีแบบบ่นแล้วก็นอยๆมาตั้งแต่รุ่นที่เป็น Forza ละนะคะว่ารุ่นนี้รองรับระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์นะคะ เฉพาะ Android เจ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไปเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็เนาะหลายคนที่ใช้ iOS ก็นอยนิดนึงเมื่อไหร่จะปรับนะคะ ทางนี้ก็รออยู่เหมือนกันนะคะ เมื่อไหร่จะปรับเนาะและเดี๋ยวถ้ามีมาก็จะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ลืมนะคะ นอกจากในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่พูดมาเนี่ยเขายังมีในเรื่องของ เอช เอส ที ซี นะคะ เมื่อกี้พูด เอช เอส วี ซี เอส ก็เลยคิดออกว่าเหลืออีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่ได้พูดถึง นั่นก็คือ เอช เอส ที ซี นะคะ หรือ Honda Selectable Torque Control นะคะ หรือที่แบบภาษา biker เรียกกันก็คือ Traction Control นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นระบบที่ให้มาช่วยในเรื่องของความปลอดภัย เวลาที่เราต้องขับบนถนนที่แบบสภาพถนนที่ลื่นเนาะ ตัวนี้ก็ป้องกันในเรื่องของการแฉลบได้นะคะ ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้ มีกี่รุ่นแล้วก็มีกี่สีนะคะ อย่างที่เซลล์พินกบอกไปในต้นคลิปนะคะว่าที่ทาง Honda เนี่ยผลิตออกมาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมีอยู่สอง type นั่นก็คือตัวที่เป็นอ่า Standard กับตัวที่เป็น Roadsync นะคะ แล้วก็จะมี Special ทำขึ้นมาเป็นแบบรุ่นพิเศษก็คือเอาตัว Special อ่าเอาตัว Roadsync นะคะมาทำเป็นตัว Special หนึ่งรุ่น แล้วก็เอาตัว Standard มาพร้อมกับตัวชุดแต่งมาทำเป็นตัว Special อีกหนึ่งชิ้นนะคะ มีรุ่นที่เรียกว่า Urban Racer Edition นะคะ อันนี้ใช้ตัว Standard สีแดงมาทำกับรุ่นที่เรียกว่า Touring Master Edition อันนี้สำหรับสาย Touring นะคะ ใช้ตัว Roadsync มาทำเนาะอ่ะ เริ่มจากคันที่เป็นสีแดง ตัวนี้นะคะ New ADV สามห้าสิบ Urban Racer Edition นะคะ เป็นรุ่น Standard เอาสีแดงด้านมาทำนะคะ ใช้สำนักแต่งนะคะที่เป็นของสำนักแต่งญี่ปุ่นสำนักแต่งของ G-Craft แล้วก็ใช้ท่อของโยชิมุระนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเพิ่มความแบบเร้าใจดูแล้วแบบดูสปอร์ตปราดเปรียวมากนะคะ ใครที่แบบ สายจัดจ้านบอกเลยว่าตัว Urban Racer สีแดงด้านตัวนี้แจ่มสุดค่ะ ส่วนตัวที่เป็น Touring นะคะ สีเงินที่เซลล์พินกบอกตัวนี้เขาใช้ชื่อเรียกว่า New ADV สามห้าสิบ Touring Master Edition อันเนี้ยเอาตัว Roadsync มาแต่งให้นะคะ ใช้ชุดแต่งของ เอช ทู ซี ก็จะสังเกตเห็นว่าเขาก็จะมีแบบติด rack หลังนะคะ แล้วก็ให้ในเรื่องของกล่องมานะคะ เหมาะกับสาย touring นะคะ ใครที่แบบชอบ touring ชอบแบบท่องเที่ยวตัวเนี้ยต้องจัด อะไหล่ที่เขาใช้แต่งนะคะ ก็อันนี้เป็นสำนักแต่งของ เอช ทู ซี ทั้งในส่วนของบังลมหน้านะคะ สี smoke บอกเลยว่าเท่มาก แล้วก็การ์ดไฟสีดำนะคะ อันเนี้ยมันทำให้รถดูดุยิ่งขึ้นนะคะ ดูเท่ดู smart แล้วก็ชุดที่วางเท้าก็เป็นสีดำเหมือนกันนะคะ แผ่นวางเท้าสีเงินนะคะ ก็เสริมทำให้แบบมันดูตัดแล้วก็ดูดุดันมากขึ้น rack ท้ายเป็นสีดำมาพร้อมกับกระเป๋านะคะตัวตัวกล่องด้านหลังอ่ะเป็นของกีวีนะคะ ขนาด สี่สิบสอง ลิตร สีดำเช่นกัน แล้วก็ของแต่งอีกแบบมากมายเลยนะคะสำหรับใครที่อยากแต่งเพิ่มก็สามารถจัดหาอะไรแต่งจาก เอช ทู ซี มาแต่งเพิ่มได้เลยค่ะ